ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกชาว ForexFusion ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาแปลกถูกไหมมีคลิปช่วงหัวค่ำด้วยใช่ไหม คือตอนนี้ผมกำลังจะทำ เป็น challenge ตัวเองนะครับ แล้วก็อยากจะทำเป็นคลิปวิดีโอบันทึกไว้ให้กับ สมาชิก ในช่องทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องในเรื่องของการสอบกองทุน แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนของผมด้วยว่าตอนเช้าผมวางออเดอร์ยังไงนะครับ ผมก็จะ อัดไว้นะครับ ส่วนทุกท่านเนี่ยที่เป็นที่เป็นสมาชิกในในในช่องเนาะที่ไม่ใช่นักเรียนเนี่ยก็จะ เห็นอีกแบบหนึ่งนะครับหมายถึงหมายถึงว่าคือจะไม่ได้เห็นช่วงที่ผมวางออเดอร์แต่จะเห็นในช่วงที่แบบวางเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับโอเคไหมวางเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยตัว โปรแกรมที่ผม อสอบอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวนะดูก่อนเหมือนมันมีออเดอร์ใหม่มาอ่าโอเค อ่าตัวที่ผมสอบสอบตัวนี้อยู่อะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับของ The ไฟว์เปอร์เซ็นต์ นะครับของไฟล์ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่ายังไงนะ <laughs> อ่า ส่วนใหญ่ก็อ่านว่า ไฟว์เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าผมสอบตัวนี้อยู่ครับ เป็น Challenge นะครับก็คือเป็น Bootcamp มีน้องคนหนึ่งเขาส่งมาในกลุ่มผมก็เลยนอนอ่านดูนะครับซึ่ง ตัว Bootcamp เนี่ยมันมันน่าสนใจมากเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนที่ คือสมมุติว่าเราไปสอบอย่างเช่นอย่างเช่นนะ เอ่อ เอฟ ที เอ็ม โอ เนี่ยสอบหลายครั้งมากนะครับผมโดยผมเนี่ยสอบหลายครั้งมากเพราะว่าอย่างนี้ มัน มันเป็นอย่างนี้โดยส่วนตัวระบบเทรดของผมเนี่ยดอดาวมันจะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่าดอดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะทีนี้เนี่ยพอเราไปเทรด เอฟ ที เอ็ม โอ เนี่ยดอดาวมันห้ามเกินสิบถูกไหมแล้ว Max Max Daily Loss ห้ามเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับทำให้เราจะต้องมีการ ลด lot size หรือว่า risk risk per trade ลงจากปกติผมเทรดไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตส่วนตัว ก็ต้องมาเทรดไม้ละ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตของ เอฟ ที เอ็ม โอ มันส่งผลให้นะครับกำไรมันไม่ถึงคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมนี่ยากมาก ใน เอฟ ที เอ็ม โอ นะในคือเขาบอกว่าเขาวัดผลเราสามสิบวันก็จริงถูกไหมครับแต่ว่า แต่ว่าพอพอเอาเข้าจริงเรามีเวลาสอบแค่ยี่สิบวัน แล้วทีเนี้ยไอ้ยี่สิบวันนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าเรามีสัญญาณทุกวันไงบางวันก็ไม่มีสัญญาณ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในยี่สิบวันหรือสามสิบวันเนี่ยของตัว เอฟ ที เอ็ม โอ เนี่ยผมสำหรับตัวส่วนตัวผมว่ามันยากมากแล้ว อ่าผมสอบหลายครั้งมากๆนะครับ คือเดือนไหนที่ตลาดมันคือ คือจังหวะมันมาอย่างเงี้ยมันก็เก็บได้เร็วถูกไหมอ่ามันก็ผ่านแต่บางเดือนแบบ ไม่มีแบบบางเดือนไม่เข้ากับตลาดก็แบบ ก็ต้องซ่อมอ่ะต้องซ่อมพอร์ตขึ้นมาอะไรเงี้ยครับอ่าทีนี้เนี่ยอันนั้นคือของของเก่าเนาะที่อันใหม่อันนี้ของเราเนี่ยเป็น bootcamp ตัวนี้ ข้อพิเศษของมันก็คือว่า มันจะ test เราเนี่ย มันให้เวลาเราทั้งหมดเนี่ย ในในสาม step เนี่ยนะครับในสาม challenge เนี่ยให้เวลาเรา หนึ่ง ปี นะครับใน หนึ่ง ปีเนาะ แต่ละ challenge เนี่ยเขาจะกำหนดเป้าเห็นไหม แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า max daily loss ไม่มีแต่จะเป็น maximum drawdown แทน ห้าเปอร์เซ็นต์ leverage หนึ่งต่อ สิบ อย่างเอาอ่ะ เข้าใจปะหนึ่งต่อ สิบ นี่แม่งอย่างเอา แต่ว่ามันไม่ได้หนึ่งต่อ สิบ ทุกคู่นะครับ บางคู่เนี่ยไม่ได้หนึ่งต่อ สิบ นะ บางคู่นี่หนึ่งต่อ ห้า ก็มีนะ อย่างเช่นดูนะครับ อย่างเช่นคู่ฟังเจนี่นี่แบบอย่างเอาเลยอะตอนแรกผมงงมากทำไมฟังเจถึง pending order ได้น้อยสุด กลายว่าพอมาดูนะครับ มาดู leverage นะครับ ชุดนี้ปกติทุกคู่เนี่ย leverage หนึ่งต่อ สิบ แต่ว่าคู่ฟังเจมีคู่เดียวครับ leverage หนึ่งต่อ หนึ่ง โอ้โห สุดยอดเลยครับ <laughs> ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะ โอเค มาเล่าต่อ ตัว Bootcamp เนี่ยของ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย วัดผลทั้งหมด หนึ่ง ปีนะครับสาม step นะครับ เช่น step แรกนะครับ เขาจะให้พอร์ตมา สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ เขาขอ แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเราทำ แปดเปอร์เซ็นต์ได้ ภายในกี่เดือนไม่รู้อะเช่น สาม เดือนคุณถึงทำได้ สองพัน เหรียญ คุณก็ไป step สองอย่างเงี้ยครับ คือเอาง่ายๆเขาบอกว่า หนึ่ง ปีเนี่ย ทำไอ้สาม challenge เนี่ยให้มันให้มันเสร็จให้ได้ โอเคไหมด้วยจะเงื่อนไขอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่ากำไรหรือว่าตัว max maximum drawdown เนี่ยห้ามเกินที่เขาตั้งกำหนดไว้นะครับ ทีนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะสิ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะสิ แต่ผมบอกอย่างนี้มันเข้ากับระบบ ระบบเทรดผมมาก แล้วก็ วิธีการเทรดส่วนตัวผมมากนะครับ ตัว challenge นี้นะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เขาบอกว่าขั้นแรกเนาะเรามา challenge กันเนี่ยเขา จะเก็บตังเราประมาณ ห้าสิบ ยูโรประมาณ สองพัน บาท นะครับ สองพัน บาท เขาบอกว่าไม่มีกำหนด นะครับ minimum day trade หมายความว่า เทรดกี่วันก็ได้นะครับ ไม่ได้กำหนด อย่างเช่นของ เอฟ ที โอ ก็คือเทรดอย่างน้อย สิบ วันถูกไหม แต่อันเนี้ยครับ ไม่ได้กำหนด ไม่ได้กำหนด แต่ว่าแต่ว่า ถ้าผ่านไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วันยังไม่มีการเทรดเกิดขึ้น เขาก็จะ ปัดตกไปนะครับ คือ คือมันไม่ได้กำหนดวันเทรดก็จริง แต่แบบ เฮ้ย มึงก็ต้องเทรดบ้างปะวะ อะไรเงี้ย อืม โอเคเนาะ ประมาณนี้ครับ อ่า challenge แรกก็ สองหมื่นห้าพัน เหรียญให้พอร์ตมา maximum drawdown ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอ profit แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถัดมาถ้าเราทำทั้งหมด สาม challenge นี้เสร็จแล้วนะครับ ดูด้านล่างนะครับ มันเป็นอะไรที่หอมหวานมากๆ <laughs> ก็คือถ้าเราผ่านเนาะสาม challenge แรกด้านบนเนี่ย เขาจะให้เราจ่ายอีก สองร้อยห้าสิบ ยูโร นะครับ เพื่อที่จะเอาพอร์ต ที่จะเป็นพอร์ตแบบพอร์ตสำหรับกองทุนสอบ เอ้ยพอร์ตที่จะเป็นสำหรับแบบเทรดแล้วส่วนแบ่งอ่ะ อ่าเขาบอกว่า step up every ไฟว์เปอร์เซ็นต์ gain นะครับ หมายความว่าทุกๆอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เราทำได้นะกำไรทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราทำได้เนี่ยเขาจะมีการปรับระดับให้เรานะครับ เช่น ขั้นแรกตอนแรกเนี่ยเขาจะส่งพอร์ตแสนเหรียญมา ถ้าคุณทำกำไรได้ห้า ห้าพัน ห้าพันเหรียญเนาะหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะขยับพอร์ตให้เป็นแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญ ไอ้พวกนี้ payout ก็คือส่วนแบ่งครับ ส่วนแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบเห็นไหมครับ ทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะมีการปรับ ตัวเลเวลให้เรานะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่ ล้านเหรียญ นะครับ ซึ่งแบบ มันเยอะมากแล้วแบบเออ มันน่าจะเจ๋งดีนะอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมานะครับมาดูสิ่งที่มันพิเศษ นะครับ หรือว่าเงื่อนไขของเขาคือบอกเขาบอกว่าจะเป็นจำเป็นจะต้องมี stop loss ทุก position ทุก order นะครับ ต้องมีต้องมี เอส แอล เสมอพูดง่ายๆ นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าการขาดทุนไม่ว่าจะเป็น position ใดก็ตามเนี่ยนะครับ ห้ามเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ account balance การเปิดออเดอร์ที่ไม่มี เอส แอล เนี่ยนะครับ ไม่มี เอส แอล นะ และอ่าไม่ใช่สิ การเปิดออเดอร์ที่ไม่มี เอส แอล นะครับ แล้วก็ การขาดทุนที่ เขาเรียกว่า more than ก็เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ single position will be considered risk อ่า ประมาณนี้คือเขาก็จะดีดออก นะครับ any account over ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็น อะไรนะเขาเรียกเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ปะวะ แปลครับ ไม่รู้ก็คือแปล อ๋อ นี่ไง อ่ะก็คือว่าถ้าเราทำผิดกฎสามครั้ง มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เราก็จะตก โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เทรดข่าวได้ เทรดอะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ย news trading allow นะครับ เทรดเทรดข่าวได้นะครับ ถือออเดอร์ข้ามวันได้ แล้วก็เนี่ยครับเขาบอกว่าพอร์ตต้องมีการเทรด คือภายใน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยต้องมีการเทรด หรือทำอะไรก็สักอย่างหนึ่งของพอร์ตอ่ะ อืม นะครับ อันนี้คือคู่เงินที่เทรดได้เนาะ ก็มาอ่านเพิ่มเติมเอานะครับ อ่า ประมาณนี้ เอาง่ายๆก็คือว่า อ่า มันเป็น bootcamp บูธหนึ่งนะครับ ที่สร้างขึ้นมาสำหรับใครที่ เป็นสายเทรดเดอร์ที่เทรดชิลๆแล้วก็มี เอส แอล ประจำอยู่แล้ว นะครับ ก็มาลองทดสอบกันได้ เพราะว่าค่าสมัครมันแค่ ห้าสิบ ยูโรก็ สองพัน บาท ถูกไหมผมว่าน่าสนใจนะ ถ้าเราผ่านมาชุดนี้เราก็ทำทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็จะปรับระดับให้เราเนี่ย มันก็เจ๋งดีนะครับ คือลองลองนึกนะ ในระหว่างที่เราสอบของไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราอาจจะไปสอบกองอื่น ในระหว่างนี้ก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้มันชิลอยู่แล้ว มันวัดผลเราปีหนึ่งถูกไหม แล้วทีนี้เราก็ระหว่างที่เราสอบอันนี้เราก็ไปสอบอันอื่น โอเคปะอ่า ประมาณนี้ครับ สนุกสนุก ทีนี้เนี่ย อ่ะ วันนี้ก็มา ไม่มารายงานผล วันนี้เป็นวัน วัน วันที่สองนะครับ วันที่สองที่ อ่า ที่เทรดนะครับ ที่ได้พอร์ตมาแล้วลองเทรดก็ขาดทุนไปไม้หนึ่งวันนี้นะครับ คู่ อ่า อะไรอะ เอ เจ เนาะ คู่ เอ เจ ขาดทุนไปไม้หนึ่งนะครับ ขาดทุนไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเสี่ยงที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นแหละ โดยประมาณนะครับ ขาดทุนมาไม้หนึ่ง แต่ว่าก็ยังถืออยู่ อ่า ตอนนี้ สอง ไม้นะครับ สอง ไม้นะ บวกอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ดู margin level หน่อยครับ <laughs> เอ้ย ดู margin level เปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือน้อยมาก น้อยมากเลยนะ เพราะว่า leverage มาให้ หนึ่งต่อสิบ แล้วบางคู่มัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง นะ ก็พวกนี้ครับ ออเดอร์พวกนี้ผมจะอิงมาจาก ไม่ได้อิงมาจากหรอก หมายถึงว่าผมก็จะเอามาจากบทวิเคราะห์ที่ผมส่งให้ทุกท่านนั่นแหละนะครับ ก็คือเทรดอันเดียวกัน ดูนะ อย่างเช่นตัว จี ยู ดูนะครับ จี ยู เนี่ย อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ จี ยู อ่า เนี่ยตัวนี้ครับ จี ยู ตัวนี้เรามองเป็น chart pattern ครับ มาเป็นลักษณะของแบบนี้ครับ มันวาดไม่ได้เนาะ มันไม่มีไอตัววาดนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เอา Epic ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าเราก็เทรดตามระบบเนาะ อ่า อย่างน้อยๆเนี่ยมันหนึ่งปีนะครับ ก็อย่างน้อยก็ไม่เร่งรีบอะ ชุดนี้ผมมองเป็นชาร์ตนะครับ นี่วิธีการจับ Fibo ของผมเนาะ ในงานหน้างานจริง โอเค เราอาจ คือเรา เรา เราหา pattern ใน tradingview แล้วก็จริงนะ แต่เราต้องมาจับในโปรแกรมของเราด้วย เพราะว่า อ่า มันเขาเรียกอะไรนะครับ กราฟมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ผมมองเป็นตัว chart pattern นะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะฟอร์มมาเป็น เหมือนมันจะฟอร์มมาเป็นตัวใหม่แล้วล่ะนะครับ ดูทรงละนะครับ เราสามารถมองเป็น อ่า อันนี้ก็ได้นะครับ มองเป็น bat ก็ได้นะครับ โดยโซนนี้ทำไมถึง sell เนาะ อ่า ถ้าทุกท่านดูนะครับ ราคาเป็นไงเอ่ย ราคาทำ lower low ถูกไหมครับ ราคาทำ lower low อันนี้มันคู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ A cat A cat แล้วคู่เนี้ย อ๋อ A cat เหมือนกัน โอเค คืออย่างนี้ ประเด็นก็คือว่าผมเนี่ยไม่ค่อยถนัด เอ็ม ที ห้า ผมบอกตรง ตั้งแต่เทรดมานี่ก็เทรดใน เอ็ม ที สี่ แต่ปรากฏว่าโปรแกรมนี้มันบังคับให้เราเทรดตัว เอ็ม ที ห้า นะครับ งงเหมือนกัน งงแบบ นะงมแบบเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะหาแบบ เครื่องมืออะไรมาวางให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับโอเคเนาะกว่าจะ setting อ่าอะไรนะ indicator อะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราเห็นอ่ะเราเห็นราคาทำ lower low แล้วนะครับ ถัดไปครับตรงนี้เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับหรือว่าเป็น คิว เอ็ม นั่นแหละนะครับแล้วก็หา pattern นะครับก็ปรากฏว่ามี chart pattern นะครับที่จบในโซนผมก็เลยวางออเดอร์ทิ้งไว้ นะครับอ่ายกตัวอย่างคู่นี้นะอันนี้เป็น จี ยู คือผมยังหาตัว เขาเรียกนะ indicator ที่มันจะโชว์แบบสัญลักษณ์ตรงมุมอย่างเงี้ยไม่ได้อะของ เอ็ม ที ห้า เออก็ดูยากนิดนึงนะ อ่าถัดมาคู่ไหนอีก อ่าอย่างเช่น เอ ยู นะครับ เอ ยู ดี เอ่อ ยู เอส ดี นะครับชุดนี้นะครับเรามองฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของตัว reciprocal เอ บี เท่ากับ ซี ดี เนาะนะ นะครับโอ้ผมมีปากกาอยู่นี่หว่าลืมเลยอ่า เขียนปากกาหน่อย เขียนปากกาหน่อยสินานๆจะได้ใช้ปากกาทีอ่ะ ชุดนี้นะครับผมมองเป็นตัวนี้เป็น A นะครับ B C แล้วก็ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาชุดนี้เป็น D point นะครับ เป็น channel นะครับคือเอาง่ายๆถ้าเราเห็นราคาเนี่ยมันอยู่ในกรอบอยู่ใน channel นะครับ คือมันวิ่งเห็นไหมครับชนชนล่างก็เหมือนเด้งขึ้นนะครับชนบนลงเห็นไหมครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถมองว่าเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี ได้ นะครับหรือถ้าพูดในมุมมองของ Elliott Wave ก็คือชุดนี้อาจจะเป็น zigzag ตัวหนึ่ง อาจจะเป็น zigzag ตัวหนึ่ง ก็ได้ นะครับอ่า เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็น A ถ้าเราถ้าผมผมก็มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าผมนับเนาะมันก็จะเป็นอ่ามโนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกไหมครับตัวนี้เป็น A B แล้ว A ตัวน้อย A B C นะครับตัวนี้เป็น A นะ อ่าเป็น A ตรงนี้เป็น B นะครับ เอ่อตัว B เนี่ย B มันปรับลงมาในรูปแบบของ flat นะครับมา flat เป็น expanded flat แล้วก็มันจะขึ้นอีกเป็นหนึ่งมันจะขึ้นอีกห้าชุดอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถวๆเนี้ย นะครับมโนไงมโนเอ่อมโนล้วนๆล่ะ ครับ แต่ถ้ามองในมุมมองของ Harmonic เราก็คือเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี นั่นเอง นะ อืม ตัวนี้ครับผู้ไหนเนี่ย A cat เนาะอ่า A cat เนี่ยอ่ะเพิ่งได้ออเดอร์มาหมาดๆเนาะชุดนี้เนี่ยมองเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี ก็ได้นะครับ เห็นไหมราคาวิ่งอยู่ในกรอบถูกไหมครับเราสามารถที่จะมองเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี ก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย ถูกไหมมันวิ่งในกรอบไหมเนี่ย เพราะว่าเนี่ยก็ลองก็ต้องลองหาวิธีการจับดูครับ เช่น กำหนดให้ตัวนี้เป็น A B C D อย่างนี้ก็ได้ นะครับอ่ะก็วัด Fibo ดู นะครับ ตรงนี้เป็นโซนที่เป็น คิว เอ็ม หรือเปล่าดูซิ นั่นไง ใช่ไหม เออ แค่นั้นแหละนะครับ โอเค วันนี้ก็มาซ้อมๆเขาเรียกว่าซ้อมๆให้ดูว่าการทำ trade setup หรือว่าการวางออเดอร์ อ่าในใน เอ็ม ที สี่ เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ เอ แคท ใช่ไหมอ่า เอ แคท เนี่ยครับ พวกนี้ก็ส่งให้สมาชิกอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม ชุดนี้ผมมองขึ้นมาเห็นไหม เอ บี เท่ากับ ซี ดี ภาพสีส้มนะครับ เห็นไหมครับ เป็นภาพสีส้ม แล้วก็มีตัวนี้เป็นการเล่แค่นั้นเองครับ อืม โอเคไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนคู่ไหนเนี่ย คู่ แคท J เนาะเดี๋ยวดู แคท J นิดหนึ่งครับ แคท J เนี่ยเหมือนจะ วกกลับขึ้นมาเนาะมันจะขึ้นมาทำไมเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยนะครับ ราคาก็เหมือนราคามันเสียทรงแล้วนะครับ ก็ ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าอันนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้าเอาอยู่นะครับ ถ้ามันเอาอยู่มันก็จะ ลงแบบนี้นะครับ ถูกไหมเป็น คิว เอ็ม หรือเปล่าดูดีๆนะ เป็นใช่ไหมอ่า เราก็แค่รอครับ นะครับ แต่ว่าใครที่กลัวเนี่ยก็อาจจะดึง เอส แอล ลงมาก็ได้นะครับอ่าอยู่ที่ว่าทุกท่านจะ จะวางแผนยังไงนะครับ เนี่ยยากสุดคือมีของแล้วทำยังไง นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเห็นไหมราคามันลงมา test high แล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น uptrend ต่อหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ อืม ก็ว่ากันไปตามระบบคือ setup ผมมาอย่างนี้เนาะผมก็เล่นนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับอ่า จะพยายามอัปเดตให้ทุกวันนะครับอืม เป็นเขาเรียกว่าเป็นเคสตัวอย่าง นะครับ เคสตัวอย่างว่าการที่เราจะ เทรดตัวกองทุนเนี่ยให้มัน ผ่านเนี่ยมันจะต้องมีไอเดียหรือวิธีการเทรดหรือมี mindset อย่างไร นะครับประมาณนี้นะ ส่วนทองคำผมรอข้างบนเลย ตามในบทวิเคราะห์เมื่อตอนกลางวันที่ผมส่งให้ นะครับ ส่วนในระหว่างเนี้ยคือถ้าสมมติว่ามันมีการฟอร์ม ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยในระหว่างนี้เราอาจจะลงไปเล่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเห็นหน้างานแค่นี้ผมเป็นคนขี้เกียจเนาะผมก็มีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยนะมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลเนี่ยผมก็จะวางอย่างเงี้ยครับปล่อยไปเลย นะครับรอที่ setup นั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ มาแบบพอครับหอมปากหอมคอเนาะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวัน ในในในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ